แฟนๆเฮสนั่นนักร้องหนุ่มดังสาวแอร์รักยังหวานชื่นแม้ต้องอยู่ห่างกัน เบิ้ล ปทุมราชยังรักกันดีกับแฟนสาวนอกวงการดีกรีแอร์โฮสเตสแม้ตัวจะห่างกันไกลไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เลือกแล้วที่จะคุยกับคนนี้คบหาดูใจกันมานานระหว่างนักร้องหนุ่มชื่อดังเบิ้ล ปทุมราชและแฟนสาวนอกวงการน้องแครี่แฟนสาวลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์ดีกรีแอร์โฮสเตสนานทีทั้งคู่ได้เจอกันอยู่ด้วยกันเพราะหน้าที่การงานทำให้ตัวต้องห่างกันแต่ก็คุยกันบอกรักกันเสมอและแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งโพสถึงกันแต่ยังรักกันดีค่ะล่าสุดหนุ่มเบิ้ลเปิดใจในรายการแย่งซีน EP 8 เปิดใจเรื่องแฟนที่อยู่ไกลกันโดยบอกว่าตอนนี้อยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะเขาเป็นแอร์โฮสเตสถามว่าไม่กลัวหรอในความห่างไกลจริงๆผมมองว่าเราเลือกแล้วเราเลือกจะคุยกับเขาแล้วอะไรงี้มันต้องทำใจส่วนอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้เราก็ไม่รู้นอกจากนี้เมื่อวันที่ 16 มกราคม 66 ที่ผ่านมาหนุ่มเบิ้ลโพสต์ภาพคู่สาวแครี่ลงอินสตาแกรม @เบิ้ล_ปทุมราช_smile พร้อมบอกว่าเซอร์ไพรส์แห่งปี 2023 แอร์โฮสเตสจากเมืองสวิตเซอร์แลนด์มาเซอร์ไพรส์แวะมาไทย 5 วันครับท่ามกลางแฟนคลับแห่ชมความน่ารักและดีใจที่ได้เห็นภาพคู่หลังจากรอมานานมากกว่าเขาเลิกกัน